ครูต่ายขาเดือนนี้เป็นเดือนวันแม่หนูอยากหากิจกรรมให้เด็กๆทำอะค่ะเพื่อส่งเสริมเรื่องพัฒนาการแล้วก็ส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกอะค่ะ
โอ้ยดีเลยค่ะ วันนี้ครูต่ายก็มีกิจกรรมดีๆเนาะเกี่ยวกับการทำขนม
ค่ะ อ๋อ
นะคะ แล้วจะขนมเหล่านี้เนี่ยเป็นขนมไทยง่ายๆนะคะแล้วจะทำให้เด็กเนี่ยได้ทั้งพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กของเขาแล้วก็ในเรื่องของความอดทนรอคอยนะคะ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะเห็นผลลัพธ์เลยทำเสร็จแล้วได้ทานเลย
อ่าฮะ อุ๊ยที่ที่ขนมที่ครูต่ายพูดถึงเนี่ยคือขนมอะไรอะคะ
นะคะ ขนมกล้วยค่ะ
อ๋อแล้วกล้วยจริงไหมคะครูต่ายคะ
กล้วยมากเลยค่ะเดี๋ยวลองดูนะว่ามันกล้วยอย่างที่ครูต่ายบอกหรือเปล่า
ค่ะ อ่าฮะ
และเด็กๆเนี่ยก็สามารถทำได้อย่างที่ครูต่ายบอกหรือเปล่านะคะ
อ่าฮะ น้องคนน้องตัวเล็กๆก็สามารถช่วยได้ไหมคะครูต่าย
ได้ค่ะนะ เพียงแต่ว่าเราต้องนำพาเขานะคะ ให้เขารู้จักกระบวนการทำนิดนึงนะคะแล้วเขาก็จะทำกับเราได้อย่างมีความสุขด้วย
ได้ค่ะ ได้ค่ะครูต่ายเก่งมากค่ะ
นะคะครูต่ายนะคะจะพาเด็กๆทำขนมกล้วยนะคะกิจกรรมนี้นะคะ
นี่ เจ๊ขาปอก
มีส่วนประกอบไม่กี่อย่างนะคะ
ปอก
มีกล้วย มีกะทิ มีแป้ง แล้วก็น้ำตาลนะคะนะ
ดึง ดึง
แล้วก็เด็กๆเนี่ยมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมนี้ได้เป็นอย่างดีนะคะ
ดึง อึ๊บอือ
เด็กๆอาจจะใช้มือในการปอกกล้วยด้วยตัวเองก็ได้
นี่
หรือผู้ใหญ่พาทำนะคะ เพื่อให้เด็กเนี่ยหยิบกล้วยออกจากเปลือกได้นะคะ
ดึง อึ๊บอืม
อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เด็กมีส่วนร่วมได้นะคะ
ปอกอีกเนาะ อืม
เป็นอย่างดีเลย
ปอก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 ใช่ปอกปอก
และนอกเหนือจากนี้เนี่ยนะคะ
ปึ๊บเออ
เอ่อ เราอาจจะกระตุ้นพาให้เด็กมีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่เขากำลังทำอยู่นะคะ ใช้เวลาสั้นๆนะคะ ไม่นานมากเด็กๆก็ประสบความสำเร็จในกิจกรรมนี้ได้ค่ะ
อึ๊บอืม อันสุดท้ายแล้ว
อ้าว คราวนี้นะคะ เราจะใช้มือขยำกล้วยนะคะ พร้อมยังคะ พร้อมไหม
พร้อมแล้ว
อ้าวเอามือย้ำเลย ย้ำกล้วยอย่างนี้เลย บีบกล้วย ได้ไหมคะ เอาเลยค่ะ ช่วยกัน บีบเลย เอ
เอออย่างนั้นเลยเอาเลย
อบีบเลยนะ ใช่แล้ว
เออ
เดี๋ยวเราจะเติม เติมน้ำกะทินะคะ ช่วยคุณ ช่วยครูได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ช่วยเทได้ไหมคะ
จะได้
เทได้นะโอเคเทนะอ่ะอึ๊บเออ
เทได้อ้าวจับเลย โอ้โห
ไหลเลยเห็นไหมน้ำมันไหลลงไปข้างล่างเลยเนาะระหว่างการทำเราอาจจะส่งเสริมพัฒนาการด้านภาษาได้นะคะโดยการพากย์ว่าสิ่งที่เขาทำคืออะไรบ้าง
อืม
เนาะเขาจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาไปด้วยเห็นไหมมันไหลเลยเนาะใช่ไหม
หมดยังคะ
โอ้หมดแล้วค่ะโบเบแล้ว
หมดเลยนะคะอืม
เจ๊ช่วยขยำอีกไหมคะช่วยไหมช่วยเหรอเอาช่วยเร็ว
อ่ะช่วยเลย ขยำเล
ขยำเออ
ยนั่นแหละ อืม ใช่ ยำยำเลย งั้นเราก็จะใส่น้ำตาลค่ะน้ำตาลนะคะ
หลังจากนั้นเราต้องใส่อะไรต่อคะครูต่ายใส่น้ำตาลอ่านี่น้ำตาลนะเท
น้ำตาลเทลงไปเลยนะคะ
เทลงไปเลยอ่า
อืม
โอเคใช่น้องใช่น้องช่วยขยำเลยอ่าช่วยกัน
เด็กๆจะเรียนรู้เนื้อสัมผัสของขนมนะคะ ว่ามีมีความนุ่ม มีความหยาบนะคะ มีมีความเป็นเกล็ดนะคะ ตรงนี้เด็กๆได้เรียนรู้
อันนี้คืออะไรคะครูต่าย
อันนี้คือแป้งค่ะ เราจะมีแป้งสองอันนะคะ
อ่า
คือแป้งข้าวเจ้านะคะ เอาเลยค่ะ ช่วยช่วยหน่อยนะคะลูก
ช่วยน้องช่วยน้องเออน้องอยากดูแล้ว
ช่วยน้องด้วยอืม
น้องดู
น้องก็อยากทำเหมือนหนูเลย
เอ อ
เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราก็จะเอาขนมไปนึ่ง
อืม เอาอีกเอาอีกเอาอีก อึ๊บ
กำลังมีความพยายามในการตักขนมใส่ถ้วยมากเลยนะคะ
อืม
เนาะ เด็กๆได้ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ ในการตักใส่นะคะ อย่างมีสมาธิมีความสนใจ หยิบอันนี้ใส่นี่นะคะลูก
อ่า ใช่
นี่นี่
นี่อึ๊บ
ใส่
อันนี้เขาเรียกว่ามะมะพร้าวเรามาวางโรยหน้าเนาะอ่าเอาสวยๆอ่ะ
มะพร้าว อ่ะ เกรซใส่เลย